เวลา หนึ่งพันแปดร้อยสิบ ปีในคำพยากรณ์ สองพันสามร้อย วันต่อปี เมื่อ สองพันสามร้อย ปีถูกตัดออก สี่ร้อยเก้าสิบ ปี จึงคงเหลืออยู่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ ปี เมื่อเริ่มนับนับจากคริสตศักราช สามสิบสี่ ต่อไป เวลาก็จะสิ้นสุดลงในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งเป็นปีสิ้นสุดระยะเวลา สองพันสามร้อย ปี ตามนิมิตที่ท่านดาเนียลได้รับจากพระเจ้าทูตสวรรค์ได้กล่าวต่อไปอีก ท่านผู้นั้นตอบท่านว่า อยู่นาน สองพันสามร้อย เวลาเย็นเวลาเช้า แล้วสถานศักดิ์สิทธิ์นั้นจะกลับสู่สภาพอันควร ดาเนียลบทที่ แปด ข้อที่ สิบสี่ การชำระพระวิหารขอย้อนไปเมื่อพระเจ้าทรงสั่งให้โมเสสสร้างพระพลาบริสุทธิ์ให้แก่พระองค์ เพื่อจะทรงประทับอยู่ท่ามกลางประชากรของพระองค์พระยะโฮวาได้ทรงตรัสแก่โมเสสว่า อพยพบทที่ ยี่สิบห้า ข้อที่ แปดถึงเก้า แล้วให้เขาสร้างสถานนมัสการถวายแก่เรา เพื่อเราจะได้อยู่ท่ามกลางพวกเขา แบบอย่างพระพลาและเครื่องทั้งปวงของพระพลานั้น เจ้าจงทำตามที่เราแจ้งไว้แก่เจ้านี้ทุกประการ พระพลาที่พระเจ้าทรงสั่งให้โมเสสสร้างขึ้นนี้ เป็นแบบจำลองออกมาจากมหาวิหารที่อยู่ในสวรรค์ และการที่พวกปุโรหิตจะปฏิบัติกิจการต่างๆในพระพลาล้วนได้กระทำตามแบบอย่างในสวรรค์ทั้งสิ้น พระคัมภีร์กล่าวว่า ฮิบรูบทที่ แปด ข้อที่ ห้า ปุโรหิตเหล่านั้นปฏิบัติกิจในเต็นท์ที่เป็นแต่แบบและเงาแห่งศักดิ์สิทธิ์ อ่าและเงาแห่งศักดิ์สิทธิสถาน ดังโมเสสเมื่อท่านจะตั้งเต็นท์นั้น พระเจ้าก็ได้ตรัสสั่งว่าจงระวังทำทุกสิ่งตามแบบที่เราแจ้งแก่เจ้าบนภูเขา ทุกๆปีจะมีพิธีชำระสถานบริสุทธิ์ พระพลาที่ประชุมและแท่นบูชา ในวันพิธีนี้ยังถือเป็นวันไถ่โทษใหญ่ของชนชาติอิสราเอล พิธีนี้กระทำปีละครั้ง มหาปุโรหิตจะเป็นผู้ประกอบพิธีโดยตลอด เลวีนิติบทที่ สิบหก ข้อที่ หนึ่งถึงสามสิบสี่ การกระทำพิธีในเต็นท์นี้ได้กระทำมาโดยตลอด จนกระทั่งถึงสมัยของกษัตริย์ซาโลมอน กษัตริย์ซาโลมอนได้สร้างพระวิหารของพระเจ้าโดยถาวรวัตถุแทนพระพลาที่ประชุมเต็นท์ของโมเสสในกาลต่อมา พระวิหารของซาโลมอนได้ถูกทำลายลงอีก โดยกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์แห่งราชอาณาจักรบาบิโลน พระวิหารหลังที่สามได้สุกได้ถูกสร้างขึ้นอีก ในสมัยของพระราชาไซรัสและพระราชาดาริอัส หลังจากที่ครบกำหนด เจ็ดสิบ ปีของการเป็นทาส พระวิหารได้สร้างเสร็จในสมัยของพระราชา อาธาเซอร์ซิสซึ่งเป็นกษัตริย์ของอาณาจักรเปอร์เซีย เอสราบทที่หกข้อที่สิบสี่ถึงสิบห้า ปีก่อนคริสตศักราช สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด เอสราบทที่หกข้อที่สิบสี่ถึงสิบห้า และพวกผู้ใหญ่ของพวกยิวก็ได้ทำการก่อสร้างให้ก้าวหน้าไปตามการพยากรณ์ของฮักไกผู้เผยพระวจนะและเศคาริยาบุตรอิดโดเขาสร้างเสร็จตามพระบัญชาแห่งพระเจ้าของอิสราเอลและตามกฤษฎีกาของไซรัสและดาริอัสและอาธาเซอร์ซิสพระราชาแห่งเปอร์เซียและพระนิเวศนี้ได้สำเร็จในวันที่สามของเดือนอาดาในปีที่หกแห่งรัชกาลดาริอัสพระราชาแต่เป็นที่น่าเศร้าใจพระวิหารหลังที่สามนี้ก็ถูกทำลายลงอีกในปีคริสตศักราชเจ็ดสิบโดยกองทัพของราชอาณาจักรโรมันตามคำพยากรณ์ที่กล่าวว่าดาเนียลบทที่เก้าข้อที่ยี่สิบหกหลังจากหกสิบสองสัปดาห์แล้วท่านผู้หนึ่งที่ถูกเจิมไว้จะต้องถูกตัดออกและจะไม่มีอะไรสำหรับท่านและประชาชนของประมุขผู้หนึ่งที่จะมานั้นจะทำลายกรุงและสถานศักดิ์สิทธิ์เสียที่สุดปลายของมันจะมาถึงด้วยน้ำท่วมจนกระทั่งที่สุดจะมีสงครามมีความวิบัติกำหนดไว้นับตั้งแต่เวลานั้นเป็นต้นมาพระวิหารก็ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาอีกเลยจึงไม่มีพระวิหารในโลกนี้ เมื่อสิ้นกำหนด สองพันสามร้อย ปีของคำพยากรณ์ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ คำว่าวิสุทธิสถานจะถูกชำระให้สะอาดเป็นการชำระพระวิหารในสวรรค์โดยพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระมหาปุโรหิตได้เข้าไปในพระวิหารบนสวรรค์ได้ทำการชำระและไถ่โทษมนุษย์ทั้งหลายที่ออกพระนามของพระองค์ดังที่พระธรรมฮิบรูได้กล่าวว่าฮิบรูบทที่เก้าข้อที่สิบเอ็ดถึงสิบสองแต่เมื่อพระคริสต์ได้เสด็จมาเป็นมหาปุโรหิตแห่งสิ่งประเสริฐซึ่งมาถึงแล้วพระองค์ก็ได้เสด็จเข้าไปสู่เต็นท์อันใหญ่ยิ่งกว่าแต่ก่อนที่ไม่ได้สร้างขึ้นด้วยมือคือไม่ใช่เต็นท์แห่งโลกนี้พระองค์เสด็จเข้าไปในวิสุทธิสถานเพียงครั้งเดียวเท่านั้นและพระองค์ก็ไม่ได้ทรงนำเลือดแพะและเลือดลูกวัวเข้าไปแต่ทรงนำพระโลหิตของพระองค์เองเข้าไปและทรงสำเร็จการไถ่บาปชั่วนิรันดร์ ในขณะนี้พระเยซูคริสต์ผู้เป็นมหาปุโรหิตของเราได้เสด็จเข้าไปในพระวิหารบนสวรรค์เพื่อชำระพระวิหารและไถ่บาปของมนุษย์ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ เป็นต้นมาจนถึงทุกวันนี้เพราะพระองค์เสด็จเข้าไปในที่บริสุทธิ์นั้นแต่เพียงครั้งเดียว เพื่อไถ่ความบาปเป็นอันมาก ดังที่กล่าวว่า ฮีบรูบทที่เก้าข้อที่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด เพราะว่าพระคริสต์ไม่ได้เสด็จเข้ามาในสถานศักดิ์สิทธิ์ซึ่งสร้างขึ้นด้วยมือมนุษย์ อันเป็นแบบจำลองจากของจริง แต่พระองค์ได้เสด็จไปสวรรค์นั้น เพื่อเข้าเฝ้าพระเจ้าเพื่อเราทั้งหลาย พระองค์ไม่ต้องทรงถวายพระองค์เองซ้ำอีก ไม่เหมือนมหาปุโรหิตที่เข้าไปในวิสุทธิสถานทุกปี และนำเอาเลือดซึ่งไม่ใช่โลหิตของตัวเองเข้าไปด้วย เพราะถ้าเป็นเช่นนั้น พระองค์คงจะต้องทรงทุกข์ทรมานหลายครั้ง นับตั้งแต่สร้างโลกมาแต่ความจริง พระองค์ทรงปรากฏเพียงครั้งเดียวเท่านั้นในปลายยุค เพื่อกำจัดบาปให้หมดสิ้นไป ด้วยการถวายพระองค์เองเป็นเครื่องบูชา มีข้อกำหนดสำหรับมนุษย์ไว้แล้วว่าจะตายครั้งเดียว และหลังจากนั้นก็จะมีการพิพากษาฉันใด พระคริสต์ก็ฉันนั้น คือพระองค์ทรงถวายพระองค์เองเป็นเครื่องบูชาครั้งเดียว เพื่อจะได้ทรงแบกบาปของคนเป็นอันมากไว้ พระองค์จะทรงปรากฏเป็นครั้งที่สอง มิใช่เพื่อกำจัดบาป แต่เพื่อช่วยบรรดาผู้ที่รอคอยพระองค์ด้วยใจจดจ่อให้ได้รับความรอด จุดมุ่งหมายที่พระเจ้าทรงประทานนิมิต สองพันสามร้อย วันต่อปีก็เพื่อประสงค์ ที่จะเตือนประชากรของพระองค์ให้รู้ว่าขณะนี้พระเยซูคริสต์กำลังทำอะไรอยู่บนสวรรค์ นับตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ เป็นต้นมา พระคริสต์ได้เสด็จเข้าไปในพระวิหารบนสวรรค์ เพื่อทำการพิพากษาไถ่โทษมนุษย์ ทุกคนที่อ้างตนว่าเป็นคริสตชน และเป็นการชำระวิหารบนสวรรค์ พระองค์จะทรงทำการตัดสินว่าใครบ้างที่จะได้รับความรอด เริ่มตั้งแต่อาดัมและเอวาเป็นต้นมา จนถึงเวลาปัจจุบันนี้ หนังสือบันทึกการประพฤติของมนุษย์ทุกคนจะต้องถูกเปิดออก เพื่อจะได้รู้ว่าใครเป็นคนดีพร้อมที่จะได้รับความรอด หรือใครกระทำชั่วร้ายที่จะต้องได้รับความพินาศนิรันดร์ มาลาคีบทที่สามข้อที่สิบหกถึงสิบแปด แล้วคนเหล่านั้นที่เกรงกลัวพระเจ้าจึงพูดกันและกัน พระเจ้าทรงฟังและทรงได้ยิน และมีหนังสือม้วนหนึ่งสำหรับบันทึกความจำหน้าพระพักตร์ได้บันทึกชื่อผู้ที่เกรงกลัวพระเจ้า และที่ตรึกตรองในพระนามของพระองค์ไว้ พระเจ้าจอมโยธาตรัสว่าเขาทั้งหลายจะเป็นคนของเรา เป็นกรรมสิทธิพิเศษของเรา ในวันที่เราจะประกอบกิจ และเราจะไว้ชีวิตคนเหล่านี้ ดังชายที่ไว้ชีวิตบุตรของเขา ผู้ปรนนิบัติเขา แล้วเจ้าจะสังเกตเห็นความแตกต่าง ระหว่างคนชอบธรรมและคนอธรรม ระหว่างคนที่ปรนนิบัติพระเจ้า กับคนที่ไม่ปรนนิบัติพระองค์ได้อีกครั้งหนึ่ง ขณะนี้เราไม่มีโอกาสรู้ได้เลยว่า การพิพากษาพิจารณาไถ่โทษมาถึงตัวเราแล้วหรือยัง สิ่งที่เราทำได้ในขณะนี้ เราจะต้องชำระการประพฤติชีวิตของเราให้สะอาด รวมทั้งการกระทำและคำพูดของเรา ตลอดถึงความนึกคิดของเราด้วย พระคัมภีร์กล่าวว่า มัทธิวบทที่ สิบสอง ข้อที่ สามสิบห้า ถึง สามสิบเจ็ด คนดีก็เอาของดีมาจากคลังแห่งความดีในตัวของเขา คนชั่วก็เอาของชั่วมาจากคลังแห่งความชั่วในตัวของเขา ฝ่ายเราบอกเจ้าทั้งหลายว่า คำที่ไม่เป็นสาระทุกคำ ซึ่งมนุษย์พูดมนุษย์จะต้องรับผิดในถ้อยคำเหล่านั้นในวันพิพากษา เหตุว่าที่เจ้าจะพ้นโทษได้ หรือจะต้องถูกปรับโทษนั้น ก็เพราะวาจาของเจ้า วิวรณ์บทที่ ยี่สิบสอง ข้อที่ สิบสี่ คนทั้งหลายที่ชำระเสื้อผ้าของตนก็เป็นสุข เพื่อว่าเขาจะได้มีสิทธิ์ในต้นไม้แห่งชีวิต และเพื่อเขาจะได้เข้าไปในนครนั้นโดยทางประตู เมื่อพระคริสต์ผู้ทำหน้าที่เป็นมหาปุโรหิตได้ทรงทำการชำระวิหารและการไถ่โทษสำเร็จแล้ว ก็จะเสด็จออกจากพระวิหาร เสด็จมารับประชากรของพระองค์ ผู้ที่จะได้รับความรอด วิวรณ์บทที่ สิบหก ข้อที่ สิบเจ็ด ถึง สิบแปด และมีพระสุรเสียงดังออกมาจากพระที่นั่งในพระวิหารนั้นว่า สำเร็จแล้ว และเกิดมีฟ้าแลบ มีเสียงต่างๆ มีฟ้าร้อง และเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ ซึ่งตั้งแต่มีมนุษย์เกิดมาบนแผ่นดินโลก ไม่เคยมีแผ่นดินไหวร้ายแรงเช่นนี้เลย มัทธิวบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อที่ สี่สิบสอง เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงเฝ้าระวังอยู่ เพราะท่านไม่รู้ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าของท่านจะเสด็จมาเวลาใด ระยะเวลา สองพันสามร้อย วันต่อปี เมื่อพระเจ้าทรงแบ่งออกเป็น สี่ร้อยเก้าสิบ ปี เจ็ดสิบ สัตตะ เพื่อให้แก่ชนชาติอิสราเอล ประชากรที่ทรงเลือกสรรไว้สำหรับปฏิบัติพระราชกิจของพระองค์ แต่พวกยิวได้ปฏิเสธแผนการของพระเจ้าอย่างสิ้นเชิง ด้วยการตรึงพระคริสต์บนไม้กางเขน และยังได้ประหารเสเทเฟน โดยเอาหินขว้างจนตายในปีคริสตศักราช สามสิบสี่ ดังนั้นพระกิตติคุณของพระเจ้าและแผนการแห่งความรอดจึงได้ถูกมอบหมายให้แก่คนต่างชาติเป็นผู้ปฏิบัติแทน โดยการทรงเรียกเปาโลผู้นำข่าวประเสริฐแห่งความรอดไปยังคนต่างชาติ กิจการของอัครทูตบทที่ เก้า เช่นเดียวกันบัดนี้คือเวลาแห่งพระกรุณาสำหรับคริสเตียนเซเว่นเดย์แอดเวนติสต์ไม่ใช่เวลาหลังกฎหมายวันอาทิตย์หรือช่วงภัยพิบัติ หรือช่วงเวลาแห่งเสียงร้องอันดัง เพราะเมื่อถึงเวลานั้นประตูพระกรุณายังคงเปิดสำหรับคนอื่น แต่ปิดแล้วสำหรับคริสเตียนเซเว่นเดย์แอดเวนติสต์ที่ไม่ได้ดำเนินชีวิตตามแสงสว่างทุกอย่างที่ได้รับ นางเอเลนจีไวท์กล่าวไว้ว่า โอ้ ขอให้ผู้คนรู้เวลากำหนดของเขา ยังมีคนอีกมากมายที่ไม่ได้ยินเรื่องความจริงที่จะเกิดขึ้น ยังมีคนจำนวนมากที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าพยายามช่วยให้พ้นภัย ช่วงเวลาแห่งภัยพิบัติอันจะนำการพิพากษามา ก็เป็นเวลาแห่งพระกรุณาสำหรับคนเหล่านั้นที่ไม่เคยมีโอกาสได้รู้จักความจริง พระเจ้าจะทรงทอดพระเนตรพวกเขาด้วยความเมตตา พระองค์ทรงมีพระทัยสงสาร และยังทรงยื่นพระหัตถ์ช่วยพวกเขา ขณะที่ประตูได้ปิดสำหรับผู้ที่ไม่ยอมเข้าไป เชื้อสายของผู้ชอบธรรมฝ่ายเนื้อหนังได้สิ้นสุดลงเมื่อพระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขนในปีคริสตศักราช สามสิบเอ็ด ดาเนียลบทที่ เก้า ข้อที่ ยี่สิบหก ต่อจากนั้นข่าวประเสริฐได้ถูกประกาศไปยังคนต่างชาติ คนต่างชาติที่ได้เชื่อในพระเยซู เขาจะได้เป็นชนชาติของพระเจ้าฝ่ายจิตวิญญาณ กาลาเทียบทที่ สาม ข้อที่ หกถึงเก้า ดังที่อับราฮัมได้เชื่อพระเจ้า และการที่เชื่อนั้นพระองค์ทรงนับว่าเป็นความชอบธรรมแก่ท่าน ฉะนั้นคนที่เชื่อนั่นแหละเป็นบุตรของอับราฮัม และพระคัมภีร์นั้นรู้ล่วงหน้าว่าพระเจ้าจะทรงให้คนต่างชาติเป็นคนชอบธรรมโดยความเชื่อ จึงได้ประกาศข่าวประเสริฐแก่อับราฮัมล่วงหน้าว่าชนชาติทั้งหลายจะได้รับพระพร เพราะเจ้า เหตุฉะนั้นคนที่เชื่อจึงได้รับพระพรร่วมกับอับราฮัมผู้ซึ่งเชื่อ